ยกที่หนึ่ง ยังเป็นยกที่หนึ่งครับ การทักทายนั้นนะครับ ถือว่าเป็นเรื่อง มารยาท <laughs> ในการทักทาย มวยใหญ่ๆนั้นนะครับอาจจะไม่ต้องบรรยายนะครับพี่น้องฟังปีสดแล้วก็ดูมวยในสายตา เดี๋ยวหลังจากยกนี้จะให้ท่าน จาริเมืองลิงนะครับท่านได้ พูดคุยกับพี่น้องนะครับกับพวกเรา จนถึงปิดท้ายรายการ ครับขอบคุณทุกส่วน ทุกหน่วยงานนะครับที่มาช่วยดูแล สายตรวจตำบลกระเทียม ท่านอสตรกระเทียมอปพรกระเทียม อ่านะครับ และก็พี่น้องทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลกระเทียม ที่มาช่วยกันนะครับ อำนวย ให้เกิดความพร้อมความเรียบร้อย นะครับในการจัดงานนะครับถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของ บ้านหนองยาวบ้านตะเปียงเวง วัดพระเดชพระคุณหลวงปู่เจียมอติสโยในครั้งนี้ หลังจากที่ ที่นี่นั้นได้พัก มา สี่ สี่ปี ติด โควิด สิบเก้า ก็เพิ่งมาเริ่มนะครับในปีนี้ แต่เราจะจัดตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับด้วยสคบ ไม่ อนุญาตให้เราได้กระทำก็เลยพลาดมานะครับก็มาถึงปีนี้ ต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุน ทุกท่าน ที่ ร่วมด้วยช่วยกัน หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่งนะครับ ยกที่สองนะครับ แดงนั้นบัวแก้วโรงเรียนกระเทียมวิทยา น้ำเงินนั้นยอดขุนพลวินอุบล ยกที่สองน่าจะเป็น ยกที่สร้างความประทับใจเพิ่มขึ้นให้กับแฟนหมัดแฟนมวยในวันนี้ เดี๋ยวให้ท่านสมศักดิ์เป็นผู้ เดี๋ยวต่อ อาเชิญครับ
เป็นมวยใหญ่ครับมวยคู่นี้มวยใหญ่ ทีมงานจากอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์บัวแก้ว และก็ทีมงานจากอำเภอวารินชำราบนะครับขอบคุณเสียวินครับเสียวินจากอุบลราชธานี จากอำเภอวารินชำราบนะครับ ส่งเข้าประกวดคู่นี้ ขอบคุณทาง สถานีตำรวจภูธรสังขะนะครับ มอบทางเจ้าหน้าที่มาทุกสายตรวจต่างขอบคุณชรบ ขอบคุณอสตรขอบคุณอพปรนะครับ หลายๆภาคส่วนร่วมกันนะครับ ขอบคุณทีมงานผู้จัดทางนายก คณะผู้บริหารทางสมาชิกอบต ขอบคุณท่านกำนันนิสันมณีแสงนะครับท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วย ในพื้นที่แล้วก็พี่น้องจากกันจวดระมวล ท่านประธานสภานะครับและก็หลายๆท่านด้วยกัน พี่น้องผู้ชมกองเชียร์ครับ วันนี้เรามาชมมวยด้วยเรามาทำบุญกันด้วยนะครับ ก็สืบชาตการหนึ่งร้อยสิบสองปีของ หลวงปู่เจียมติสโลนะครับที่เรา ให้การเคารพนับถือท่านมา ในระยะหลายสิบปีครับพี่น้องครับนะครับด้วยคุณงามความดี ที่ท่านสร้างให้กับพี่น้องชาวอีสานใต้นะครับเราก็ได้สืบชาตการของท่านมานะครับ ขอบคุณผู้ชมกองเชียร์ทุกท่านครับวันนี้ ขอบคุณทีมงานเวทีมวยครับเวทีสุบรรณนำโชค ติดต่อที่อาจารย์สำราญโสโสตพัสกุลนะครับขอบคุณทีมงานผู้ตัดสิน โดยการนำของอาจารย์สำราญโสตพัสกุลนะครับ วันนี้เรามา ตัดสินได้อย่างยอดเยี่ยมครับวันนี้นะครับ ถือว่าให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องผู้ชมกองเชียร์อ่ะ คู่นี้มวยใหญ่ปิดท้ายสักปิดท้ายรายการนะครับ ขอบคุณจาริเมืองลิงอ่ะนะครับท่านจาริเมืองลิงเดินทางมาไกล เดินทางมาไกลมาจากอุบลราชธานีนะครับ ผมนี่จักสิบอกภาษาไหนเขมรก็ได้ลาวก็ได้ซวยก็ได้นะครับสิบอกซวยอ่อนซนกล้วยกระบือตัวแซมสาย พวกกระเทียมมวย ให้โจชอยประจำเอง ให้คือเตอ ทางหลวงปู่เจียมนะยากจอยเนื้อมวยแซมสายมวยเกิมลากาสเตมวยโจ ตะมองต้นมองงานมาเตมมาอ้อนมาให้กูจอยให้กูช่วยจอย ขอบคุณพี่น้องจากกัมพูชา ออดคุณบองโปนโมบแคนกัมพูชาบาทออดคุณออดคุณบาท โมจุยกานะครับโมจุยกาโมจุยวัดคือดันหลวงปู่เจียมบาท เมื่อกี้ประกูการประคันการสุดการมวยบาทของมวยไทยเยอะมวยไทยมวยเซียนเยอะ นะบาท ขยมก็มือข้างอาตู้ตู้ตลอดบาทมือข้างกุนขแม่บาทกุนขแม่ขยมมือตลอดนะ อาสัญญากนาเลยก็ก็ ធ្វើការរងអង្គការបរិហារស្រុកតបតកនបាទ យកឲ្យគ្នារបាយញាត់នៅខាងក្រោមពិធីបាទ អា អែគាត់ប្រកែកទៀត អាមុំអា អូប៉ាបកៃបកៃបកៃកកយលូតថាទៀតម្ដងណាអាบัวแก้วអាบัวแก้ว บัวแก้วเรียกเรียกยา អើ អាចគង ចគងស្ដាំអាបកៃទៀតម្ដងអា អាទុកខៀប៉ាប៉ានេះប៉ាប៉ាទុកខៀដាក់ម្ដងអា អឺស្រួលណា អឺ กระเทียมนี่มีมวยเยอะนะกระเทียมนะกรอนกระเทียมนะ จะนำใครบางคนพี่คำเดียยวนมวยมวยประกวดนะบาท ขอบคุณพี่น้องไม่หนีเลยนะครับชาวตำบลกระเทียมนี่รักมวยชอบมวย ขอบคุณครับอย่างนี้น่าจัดนะครับทีมงานผู้จัดก็ขอบคุณนะครับ ท่านสบตประกอบขอบคุณครับท่านประกอบขอบคุณเฮียธีรพัฒน์นพพิบูล นะครับขอบคุณครับทีมงานสกุลชัยนะครับ อ้าวตึกกี่ไฟบาทเนาะเฮียเดี๋ยวเจอใหม่ครับ ขอบคุณเสียวินจาก อุบลราชธานี จากอำเภอวาริน ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องจากอำเภอวารินชำราบ บัวแก้ว นะครับแม่ ยืนซดกันมันเลยครับคู่นี้มวยใหญ่ครับไม่ต่ำกว่าหกสิบกิโลกรัม เนี่ยรุ่นนี้แหละเอาไว้ต่อกรกับต่างประเทศนะครับเอาไว้ต่อกรกับ นานาประเทศที่จะเข้ามา ศึกษาเรื่องมวยไทยนะครับเรียนแบบได้ดีมากเรียนมากนะครับผมดูหลายๆช่องเลยนะครับ ช่องคืนวันศุกร์ผมชอบมากเลยนะครับ บราซิลนี่คือเก่งครับ แล้วก็อิหร่านนี่ก็เก่งแต่ละตัวแม่ ทะเลทะล่าไม่ได้นะครับ ขอบคุณเฮียวินจากอุบล ขอบคุณโรงเรียนกระเทียมวิทยาครับวันนี้ส่งคู่มวยมาแต่ละคู่เนี่ยแม่มาตรฐานครับ ทั้งนำโทนทั้งแมงมุดนะครับ เพราะว่ายิ่งคู่ลึกๆคู่ท้ายๆยิ่งลื่นมาก น้ำเริ่มเปียก ก็ด้วยบุญบารมีของหลวงปู่เจียมครับวันนี้ไม่มีฝนนะครับ ศึกนี้ยังไม่จบครับศึกนี้ยังไม่จบ ยังไม่ยาศึกนะครับ ขอบคุณเสียวินครับมาเต็มที่ครับ ใจต้องมาเต็มร้อยครับนะครับแพ้ชนะเป็นอีกเรื่องแต่ว่าชกแล้ว ประทับใจผู้ชมนะครับ ขอบคุณปีสดครับคุณพี่เสงี่ยม ขอบคุณครับแม่เพราะมากเลย นะครับเปรียบเสมือนกับฟังลิเกเลย นะครับ สุดยอดสุดยอดครับปีสด ก่อนปีนี้สมบูรณ์จริงๆนะครับผิดแค่ฝนนิดเดียวเอง ฝนมาวันที่สามสิบ พี่น้องมาเยอะหมดยกสุดท้ายครับพี่น้องครับ นะครับ ขอโทษขอโพยกับลูกครับขอโทษขอโพยกันนะครับ ก็ขอให้พี่น้องได้ เดินทางกลับถึงภูมิลำเนา ถึงที่พักโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ท่านใดไกลก็ ดื่มพักกาแฟก่อนค่อยเดินทางต่อ สำหรับพี่น้องวันนี้ ทีมงานผู้บรรยาย กระผมนายสมศักดิ์มีสิทธิ์ครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะคง พร้อมด้วย